สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาเปิดกาชากันนะครับนะครับ ตั๋วกาชาจากกิจกรรม เอส เอ็น เอส Collabo นะ อันนี้จากคอมเมนต์อ่าคลิปกาชาแรกเนี่ยโอ้มาเพียบเลยนะครับ มีบางคนไม่ได้อยู่เหมือนกันนะ ก็แสดงว่ามันน่าจะมีกลุ่มประเทศที่แบบว่าเป็นนอกกรอบไปเลยอะที่แบบเขาไม่ได้มีกิจกรรมในส่วนของประเทศของเขานะ เพราะว่าเดิมอันนี้เนี่ยคือมันเป็นกิจกรรมแชร์รวมนะครับอ่ายกเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าตั้งแต่รอบ collabo น่าจะฟรีเลนนั่นแหละ อันนั้นน่ะก็จะแยกเป็นประเทศละที่ของเราแบบอ่าฟรีเลนได้ไป แต่พอรอบเกิดชาตินี้เราไม่ได้นะครับ เพราะว่าแชร์กันไม่ถึงนะ อันนี้คือเรียกได้ว่าอ่าแยกประเทศไปแล้วนะครับ ในประเทศที่ไม่มีกิจกรรมก็น่าจะไม่ได้นะอ่าผมไม่แน่ใจอยู่เหมือนกันนะว่ามันครอบคลุมประเทศอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าของญี่ปุ่นไต้หวันไทยอินโดอย่างเงี้ยดูแล้วน่าจะได้หมดนะครับอ่าซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยถ้า ไอ ดี ไม่ใช่ ไอ ดี ไทยเนี่ยส่วนใหญ่มันก็น่าจะไปเป็นญี่ปุ่นนะ แต่คราวนี้ก็มีอยู่เหมือนกันที่หลุดไปเป็นอ่าประเทศแปลกๆอ่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมีเป็นรัสเซียก็มีอ่าแต่ว่ารัสเซียปิดบริการไปแล้วนะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย ก็ ไม่รู้ได้นะ คือวิธีการเปลี่ยนข้อมูลนะผมแจ้งไปแล้วครับเนี่ยก็ไปที่ตั้งค่านะครับอ่าช่วยเหลือนะครับ แล้วก็อ่าเข้าไปดูนะครับ มันจะมีหัวข้อให้เปลี่ยนเลยนะครับอ่าเปลี่ยนฐานข้อมูล สมมุติว่าใครที่ไม่ได้กิจกรรมนี้นะแสดงว่าไม่ใช่ของไทยนะครับ ดูเบื้องต้นได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมุมขวาบนนะเนี่ยไอ้ตรงนี้นะเนี่ยที่ผมถ่ายถ่ายขวาบนนี้นะครับ คือถ้ามันเป็นภาษาอื่นๆไปเลยอ่ะที่ไม่ใช่ภาษาไทยเนี่ยก็แสดงว่าน่าจะเป็น ไอ ดี นอก เพราะตรงนี้คือมันจะเป็นอ่าขึ้นนะเป็นภาษาของประเทศนั้นๆอ่ะก็น่าจะเป็นได้ ถ้าบางคนขึ้นเป็นญี่ปุ่น จริงๆก็น่าจะได้นะ ถ้าเกิดขึ้นเป็นญี่ปุ่นก็น่าจะได้อ่าเป็น ไอ ดี ของญี่ปุ่นนะซึ่ง ไอ ดี ญี่ปุ่นก็จะเป็นการแชร์นะครับของ Twitter นั่นเองนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเปิดกาชากันก็จะเป็นกลุ่ม ไอ ดี ดวงกากของเดือนนี้ก็คือยังไม่ได้อะไรเลยครับ นอกนั้นผมได้หมดเลยนะอ่านะครับก็จะมีสาม ไอ ดี ที่ยังเปิดไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้สักตัวไหมนะครับ อ่ะก่อนอื่นขอโปรโมทครับ เป็นเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับ สาย ไอ ดี ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะ ไอ ดี เกมต่างๆเพียบเลยนะครับ บนเว็บนะอ่าของ LINE Rangers นะครับ ยังมีอยู่นะ เดี๋ยวอนาคตจะมีอยู่หรือเปล่า รอติดตามได้นะครับอ่าเกม Roblox พี อี เอส เกมอื่นๆ มากมายครับ สาย ไอ ดี นะ อยากได้ ไอ ดี เทพๆ อยากได้ ไอ ดี ที่เอาไปปั้นต่อนะครับ ก็รีบไปดูกันที่บนเว็บโพนี่ช็อปได้เลยนะครับซึ่งมีโปรโมชั่นการเติมนะครับบนเว็บอยู่นะทุกยอดการเติมของบนเว็บนะครับก็มีรับโบนัสพิเศษนะครับรับโบนัสพิเศษเนี่ยให้ทักแชทไปที่เพจของ เอ็น บี Nobu อ่ะฝากกดติดตามเลยนะ เอ็น บี Nobu นะครับกดติดตามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตรายละเอียดต่างๆนะครับก็สอบถามไปที่เพจ เอ็น บี Nobu นะครับอ่าเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับแล้วก็เพจ เอ็น บี Nobu อ่ะทุก ไอ ดี สะอาดนะอ่านะครับแล้วก็มีรับ ไอ ดี ราคาร้อนของหลายๆเกมด้วยนะครับใครสนใจนะจะทักแชทไปขาย ไอ ดี ของเกมต่างๆเนี่ยก็ไปที่เพจ เอ็น บี Nobu ได้เลยนะอาจจะซื้อ ไอ ดี นะครับก็ไปที่เว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับ อ่ะจัดไปครับ ไอ ดี ดวงเกลือ อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนเพราะว่าของผมเนี่ยคือเดือนเนี้ยด้วยความที่ว่ามันเป็นเดือนที่ ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะรางวัลสูงสุดมันเป็นกบม่วงนะครับอ่ะส่วนตรงนี้ยังมีคนถามอยู่อีกนะกบนะครับด็อกเตอร์เรียวนาดเขาจะเขียนว่าด็อกเตอร์เรียวนาดมันจะเป็นกบเขียวซึ่งเราบอกอยู่แล้วนะครับว่ากบแดงเก้าดาวไม่ได้แจกกันง่ายๆมันต้องเป็นเดือนที่พิเศษจริงซึ่งถ้าเกิดสมมติพิเศษจริงผมทำคลิปบอกทุกอย่างแน่นอนครับว่ามันจะแจกอันนี้คือพอมันเป็นกบเขียวเนี่ยผมก็ไม่ได้บอกอะไรเพราะว่าเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอามาตัวกาชาสามสิบใบใส่หมดตัว อันดูดิ จะได้สักตัวไหม ไอ ดี แปดนะครับ คือมี combo ไงมันก็เลยอยากได้ครับคือขึ้นเก้าดาวเนี่ย โอ้โหแต่ก็กลัวไม่ได้อยู่เหมือนกันนะไม่อยากจะพูดนะคือยามาโตะเนี่ยถ้าขึ้นเก้าดาวนะของผมนี่สถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือได้หยุดห้าวินาทีหมดเลยครับมีไทจินั่นแหละที่มันต้องเปลี่ยนความสามารถนะอ่ะใครโตไม่พอก็ระวังนะครับอ่ะซึ่งตัว reset ความสามารถนะครับอ่าวันนี้นะครับก็รีวิวไปแล้วตัวยามาโตะนะ เก้าดาว max ใส่เกียร์ตึงๆโหกบอยู่ในนี้ผมโคตรเบื่อเลยนะครับคือเน้นย้ำไปแล้วครับว่าเรื่องของความสามารถเก้าดาวเนี่ยถ้า Ranger ตัวไหนเราไม่ต้องเน้นความสามารถว่าเอ้ยจะต้องเอาโหดสุดๆแบบไม่ได้มี combo แบบเป็นพื้นฐานเนี้ยผมแนะนำว่าถ้าได้ความสามารถที่พอใช้ได้แล้วนะครับให้พักเอาไว้ก่อนอ่านะครับให้เน้นเอาเก็บตั๋วเนี่ยไปเปลี่ยนกับตัว Ranger ที่แบบเฮ้ยเราต้องใช้ความสามารถอันนี้เช่นแบบต้องการ combo แร่หนืดอย่างตัวอ่าสมมติบาวไก่ทองอย่างนี้นะความสามารถเก้าดาวมันมีแร่หนืดเนี้ยก็จะไปเปลี่ยนที่บาวไก่ทองก็ได้หรือถ้าเกิดได้ความสามารถอื่นที่แบบเฮ้ยโอเคแล้วอ๋อมาแล้วเออโอ้โหบอดจอกออกเลยอ่ะจบเลยผมพักเลยเออ ไอ้กว่าจะได้ไทจิโอ้โห อ่ะมาจนได้ครับ ไอดีดวงกากไม่กากแล้วบทจะมามาเป็นไทจิเลยนะครับอ่ะกบมีพร้อมแน่นอน โอ้ยเพิ่งจะวันจันทร์เองนะเอออ่ะเดี๋ยวก็คงต้องยัดนะครับคือถ้าสมมุติว่ายัดกบในวันที่ไม่ใช่วันครูนะเหรอหรือหนึ่งตัวไม่ใช่สบายๆครับเออครบแน่นอนอ่ะเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยตัวปกติเราไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว นี่ตัวปกติเราไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วนะคือไม่รู้จะเก่งหรือไม่เก่งครับ ability ใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะตกที่ตัวปกติด้วยไหมแต่คิดว่าน่าจะไปตกตัวแสงมืดใหม่ซึ่งน่าจะเป็นแสงใหม่ซะมากกว่าซึ่งเดือนหน้าผมแน่นอนนะทั้งโตกาชาทั้งรูบี้เนี่ยก็จะไปถล่มเปิดกันอย่างแน่นอนนะกบม่วงมีเพียบ นี่เพียบนะครับเพราะว่าเปิดไม่เคยจะได้เลยนะครับอ่ะได้ไทจิมา ไอ ดี นี้โหดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่า combo มีนะ นี่หยุดห้านะครับปูหยุดห้าในความสามารถเก้าดาวนี่ฟีดโอเคนะครับมี combo แบบนี้ ไอ ดี ก็จะเริ่มโหดขึ้นมานะอ่ะสมมติความสามารถเก้าดาวนะอ่ะผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่าอย่างตัวนี้โอเคได้ Last Attack โอเคเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ อ่าอย่างตัวนี้นะครับก็ เลือกเอานะครับอ่าว่าจะเป็นพีชีพนะครับหรือว่าเป็น Last Attack อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่า Ranger เฮ้ยตัวเนี้ยเราไม่ได้พึ่งความโหดอะไรมากมายได้อะไรก็พักเอาไว้ก่อนดูนะผมไม่เปลี่ยนเลยนะอ่าเพราะว่าเปลี่ยนแล้วระวังนะเดี๋ยวมันจะโดนแบบนี้ครับซ้ายขวาซ้ายขวานะเออนะครับคือโมโหนะครับอ่ะอย่างเงี้ยตัวเนี้ยสมมุติว่าได้นะครับเป็นร่างโคลนนะครับมันก็จะทำให้ติดความสามารถดีขึ้นอ่านะครับร่างโคลนจะทำให้ติดความสามารถเพิ่มขึ้นได้นะหรือเป็นหยุดห้านะคือได้แบบนี้ก็พอใจไปเลยนะครับหรืออันเนี้ยนะครับคือสองอย่างมันก็ไม่ค่อยได้ต่างกันมากแต่ผมชอบฟื้นพลังมากกว่านะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนอ่าอันนี้ผมได้ร่างโคลนนี้คือโหดเลยก็ไม่ต้องเปลี่ยนมันจะมีเรื่องของโชคด้วยนะมีเรื่องของจังหวะกวนๆของเกมก็มีครับสลับไปก็ไม่ออกฉะนั้นผมเน้นย้ำแล้วนะตั๋ว reset ความสามารถเก้าดาวถือเป็นของที่ rare ขั้นสูงมากๆเลยนะครับแต่ว่ามีแพ็คในแพ็คของเดือนนี้มีนะอ่านะก็สามารถที่จะไปเติมกันได้นะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี ลึกลับนะครับเดือนนี้คือกากมากจริงๆจริงๆกากมาตั้งแต่ เกิดชาตินี้นะครับรอบสองนะครับตั๋วกาชาห้าร้อยใบไม่ออกส้นตีนต้องใช้คำนี้จริงๆคือหัวร้อนจริงๆเอาแบบเฮ้ยตั๋วมันสะสมมาแบบเยอะมากๆนะครับแล้วก็ต่อเนื่องเลยนะคือหัวร้อนเพราะว่ามันเก็บเยอะมากนะครับแล้วมันแบบไม่ออกอะไรเลยเนี่ยอันนี้คือรู้สึกว่าโหเป็นตู้กาชาที่ส้นตีนมากอ่ะขออภัยนะต้องใช้คำนี้จริงๆเพราะว่าผมเองอ่ะจะไม่ค่อยหัวร้อนในระดับนั้นเพราะว่าเราไม่ค่อยดองอะไรแบบเยอะขนาดนั้นนะอันนี้คือดองด้วยความที่ว่าในเดือนก่อนๆอ่ะมันมันออกง่ายนะครับอ่าใน ไอ ดี นี้นะอ่านะครับนี่ไอตัวนี้มาใหม่ก็เปิดได้ครับไอนี้มาใหม่ก็เปิดได้ครับแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บเน่าเละเทะเลยนะครับเปิดไม่ได้อะไรเลยนะอันนี้ให้ดูเลยนะเออนะครับซึ่งส่วนใหญ่ ไอ ดี อ่าลึกลับเนี่ยผมจะดองตั๋วซะมากกว่าเพราะว่ารูบี้ก็พยายามตะบี้ตะบานี้เปิดออกอยู่นะแต่ว่าออกเป็นตัวรองเออยังไม่ได้รีวิวเลยไม่รู้จะทันไหมนะ อ่านะครับดูครับว่าว่างโล่งเลยนะครับนี่มีได้ตัวเฟรูนนะก็ใช้นะนี่ก็ได้นะครับคือโชคดีมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ไม่ได้เลยอันนี้คือเป็นรอบที่แบบหัวร้อนมากครับอ่าเกิดชาตินี้ซีซั่นสองนะครับ อ่าส่วนรอบนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะได้ ไหมอ่ะรอบนี้ครับ เป็น ไอ ดี นะครับดวงเกลือ อยากเกิด อ่ะมีแค่นี้จริงๆมีแค่นี้ก็เอาแค่นี้นะเออผมพยายามดูหมดแล้วนะครับ อ่ะพาร์ทเก็บครบแล้วก็พยายามไปกดรับนะอ่ะแต่ว่ายังพอมีเวลาอยู่นะครับโพลโบรอบนี้จบวันศุกร์อ่าอันนี้เพิ่งวันจันทร์นะพอจะมีเวลาอยู่นะครับ อ่ะส่วนคนถามเห็นมีคนถามทำในคลิปกาชานะครับว่าไอตัว loading ของที่เออไม่ใช่ดิไอตัวที่ประกวดอ่ะสยามเทวานฤมิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนั้นจะเป็นแค่ตัว loading เข้าเกมเฉยๆนะไม่ได้มาเป็น Ranger นะอ่าไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Ranger แต่อย่างใดครับก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่เขาทำออกมาเพื่อที่จะทำเป็นหน้า loading เฉยๆอ่าถ้ามีโปรเจกต์คือในอดีตอ่ะมันเคยมีตอนรอบฮาโลวีนนะที่แบบว่าเราออกแบบมาโอ้โหนี่ตัวอะไรวะน่ะ อ๋อบาวไอดอลไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย เออ อ่ะเดี๋ยวผมก็เช็คไอดีที่ผมว่ากบผมไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่เพราะว่าได้ปั้น Ranger ไปเยอะมาก โอ้ไม่งั้นเดี๋ยวปั้นมาปั้นมาเล่นเลยนะเฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นร่างนี้อยู่เหมือนกันนะเนี่ยคือจำได้ว่ามียืมรีวิวไปได้รีวิวไฮเปอร์แม็ก ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้น ตามรอบสุดท้ายรูบี้ก็ไม่เหลือนะ พี วี พี ไม่ได้เล่นครับโอ้เดือนหน้าก็ตามสภาพอ่ะเดี๋ยวเดือนหน้าเกมมีจงมีแจกนะเพราะว่ามีอีเวนต์นะครับมีอีเวนต์พิเศษนะครับก็คล้ายๆกระดานหมุนน่ะก็คงจะได้อ่ารางวัลอ่ะไม่รู้จะมีตั๋วกาชามาอีกเพียบเลยไหมอ่าก็ต้องลุ้นนะครับ อ่านะส่วน Ranger เดือนหน้านะครับธีมยังไม่รู้เลยครับบอกใน stream เมื่อคืนไปแล้วนะว่าแบบว่าเอ้ยอาจจะเป็นโรบินฮูดไหมเพราะว่ามีเพื่อนๆบอกว่ามันเป็นเสียงฟึบๆเหมือนยิงธนูอ่าเพราะว่ามันจะต้องอ้างอิงธีมสักนิดนึงอ่ะแต่คิดว่าเดี๋ยวคงอีกไม่กี่วันเนี่ยแหละคงจะมีรูปหลุดออกมานะ อ่าเพราะว่าจากฟังเสียงนี่คือไม่ได้ช่วยเลยเลยเอาตรงๆไม่ได้ช่วยอะไรให้รู้เลยนะแต่พอมีเสียงฟึบๆมาก็ เอ้ยก็ไม่แน่นะครับแต่ว่าอื่นๆมันเป็นพวกแบบเสียงลมเสียงฟ้าร้องนะครับเสียงฝนตกมันก็เลย โอ้โห ไอ ดี นี้ออกแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะอ่ะ ไอ ดี ลึกลับนะครับก็คงจะ ไอ้ใจต้องสู้ดิ มีหกสิบรูบี้เออจะไปกลัวอะไรล่ะใส่ไปให้หมดอยากได้ต้องลงทุน เชิบสุดท้ายท้ายสุดจริงๆอ่าไม่ได้ก็โบกมือลาแล้วไม่มีช่องทางกันได้เอ่อตัวกระทงกระชาแล้วนะหมดเกลี้ยงหมดแล้วนะครับ เฮิบ ไฟ โอ้โห อะไรวะเลียวหนัดต่อไม้ก็ไม่ใช่ธาตุไฟดิ อะไรอ่ะไฟ โอ้โหกล่องข้าวไม้อ่าไม่ได้ครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี สุดท้ายครับ ไอ ดี ขโมยแฟน อ่าได้เหมือนกันนะอ่า ไอ ดี เนี่ยผมไม่ได้ผูกลายฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า ไอ ดี จะต้องผูกลายนะครับ ไอ ดี นี้ผมไม่ได้ผูกลายนะเป็น ไอ ดี ที่ผูกกับ Apple ครับคือสร้างสร้างลอยๆเลยสร้างขึ้นมาแบบลอยๆเลยครับไม่ได้ผูกอะไรเป็นพิเศษเลยนะอ่านี้ก็ได้รางวัลเหมือนกันนะครับก็แสดงว่ามันก็นับเป็น ไอ ดี ไทยนะ อ่านี่ครับเพราะว่าด้านขวาบนผมว่าเป็นของไทยนะอันนี้ก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยคงจะได้กันยกเซิร์ฟแหละที่ไม่ได้จริงก็คงจะแบบว่า เป็น ไอ ดี แบบ <laughs> ประเทศอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นปาปัวนิวกินีอะไรประมาณนี้ไหมเออนะครับเออนะแต่ว่ามันต้องเป็นกลุ่มประเทศที่เขาสามารถที่จะมีอ่าแอปพลิเคชัน ไลน์ อ่าให้เล่นแอปพลิเคชัน ไลน์ อย่างของที่จีนแผ่นดินใหญ่เขายกเลิกไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลยนะครับเพราะว่าอ่าจีนเขามีแอปของเขาอ่ะมีเวยโป๋อะไรของเขาอ่ะนะครับก็ อ่ามีวอตองวอตแอปอ่าอะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้ไลน์แล้วแต่ตอนนั้นเกมเขาให้ย้ายฐาน ไอ ดี ได้นะอันนี้ก็เหมือนกันครับเกมก็สามารถให้ย้ายฐาน ไอ ดี มาไทยได้แต่ว่าไทยเปลี่ยนเป็นอื่นไม่ได้นะไทยเปลี่ยนเป็นอื่นๆไม่ได้นะครับ อ่ะมาลุ้นกันครับ ไอ ดี ขโมยแฟน อาถรรพ์ก็ไม่รู้จะถูกทำลายเมื่อไหร่นะครับ อ่ะเขาเกมเป็นแวมเดมอนไฮเปอร์นะสุดๆแล้วนะ ใช้ทุกอย่างที่มีครับ มาลุ้นกันครับ โอ้โห อ่ามูลตัวนี้นะอันเก็บไว้ครับมูลตัวนี้เอาไปเล่นหอคอยได้นะ อ่าเดี๋ยวผมเอาไปเคลียร์หอคอยครับมันไม่ได้ก็ไปต่อครับ ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวมีตัวใหม่ๆเข้ามานะอย่างเดือนหน้าก็แน่นอนแล้วนะครับว่ามันน่าจะโหดอ่ะ โอ้ออกตัวประหลาดประหลาดเหลือเกินครับ สองรอบสุดท้าย ไม่ออกเดี๋ยวเอารูบี้เปิดอีก ถ้าไม่ออกก็จะกลายเป็นว่า เดือนนี้นะครับ ไอ ดี คู่เทพไม่ใช่ดิเรนเจอร์คู่เทพอ่าไทจิยามาโตะนะสิบ ไอ ดี ของผมเองที่ผมสร้างเองทั้งหมดอ่ะสิบ ไอ ดี นะครับเปิดได้หมดแล้วทุก ไอ ดี อ่านะครับแล้วก็ได้ตัวไทจิมาถึง ห้า ไอ ดี แล้วนะโหเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าเพราะว่าที่ผมได้ไทจิไปแล้วนะครับก็มี ไอ ดี สอง ไอ ดี สี่นะครับ ไอ ดี หกนะครับอ่า ไอ ดี แปดเพิ่งได้ล่าสุดเมื่อกี้แล้วก็ ไอ ดี เก้าโหได้ครึ่งหนึ่งเลยนะถือว่าได้ไทจิครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อีกห้า ไอ ดี ก็คือได้ยามาโตะหมดเลยเฮ้ยรอบนี้ก็ถือว่าก็ออกใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ อ่ะมี ไอ ดี นั่นแหละนะ ไอ ดี ซีรีส์ของแฟนครับลึกลับกับขโมยแฟน ไม่ได้เลยได้ตัวรองครับได้นะแต่ว่า คงไม่ได้ปั้นมาใช้แล้ว นะอย่าง ไอ ดี นี้เนี่ย โอ้โหอ่ะสักตัวเถอะ ฮึบ ลายธาตุโอ้โหเห็นหัวโผล่มาก็นึกนี่น่าจะเป็นแชมเปญเจ็ดดาว นั่นไง ภาพมันคุ้นตาเหลือเกินครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดก็ ไม่รู้จะขุดจากอะไรแล้วนะของผมอาจจะคือด่านยากมันผ่านหมดแล้วนะครับตันไปแล้วนะครับก็เหลือหอคอยนั่นแหละ อ่ะถ้าไม่ได้ก็ ไอ ดี นี้ครับก็คงจะเป็น ไอ ดี ต้องคำสาปหรือเปล่าต้องไปรอลุ้นโคลโบสิงหาคมนะครับว่าแบบถ้ามันมีคู่เทพเป็นตัวชายจะยังเปิดได้ตัวชายไหมเพราะว่าที่ผ่านมานะครับโคลโบได้ตัวหญิงหมดเลยล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่เป็นตัวโคลโบนะก็ยังถือว่ายังไม่ทำลายอาถรรพ์ครับยังเปิดไม่ได้จริงๆนะเออนะครับ อ่านะแต่ว่ารอบนี้ผมยังไม่ได้ไปท้าแฟนผมนะเพราะว่าช่วงนี้ภารกิจเยอะนะครับไม่ค่อยจะว่างสักเท่าไหร่นะครับอ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับอ่ะซึ่งนะ ใครที่แบบว่าอยากได้เป็น ไอ ดี ไปเลยครับไม่ต้องลุ้นกับตู้กาชานะก็แนะนำนะครับเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนะครับสาย ไอ ดี ห้ามพลาดนะ ไอ ดี เกมต่างๆมากมายเลยนะครับ LINE Rangers Roblox พี เอส นะเกมอื่นๆนะสาย ไอ ดี เพียบเลยครับบนเว็บไปหาดูกันได้นะครับซึ่งโปรโมชั่นบนเว็บทุกๆยอดการเติมนะมีโบนัสพิเศษนะจากการเติมนะเพื่อที่จะไปเลือกหาซื้อ ไอ ดี นะครับอ่านะก็ทักแชทไปที่เพจ เอ็น บี Nobu นะเพื่อรับโบนัสนะในในกรณีที่เติมไปเรียบร้อยแล้วรับโบนัสพิเศษนะที่เพจ เอ็น บี Nobu นะครับเพจ เอ็น บี Nobu ฝากกดติดตามนะอ่าอัปเดตสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ไอ ดี สะอาดครับมีรับซื้อ ไอ ดี ด้วยนะอ่ามีอะไรก็สอบถามทักแชทไปที่เพจของ เอ็น บี Nobu เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทั้งเว็บครบวงจรโพนี่ช็อปนำแล้วเพจ เอ็น บี Nobu อาสาย ไอ ดี เกมต่างๆครับจะเป็น ไอ ดี เริ่มต้น ไอ ดี เทพๆ ไอ ดี เจ๋งๆนะไปหาดูกันได้ครับก็ตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับอ่ะวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะอัปเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างนะมาดูบทสรุปกันนิดนึงครับว่ายังอยากได้ตัวอะไรกันอยู่อ่ะเปิดได้ตัวอะไรกันแล้วมาบอกกันสักนิดหนึ่งนะครับเอาวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ